ให้ดูนะคะว่าการใช้วีแพนด้าฝักใหญ่ขนาดไหนนะคะ ดูฝักนะคะ ดูฝักดูฝักฝักใหญ่มากเลยค่ะ ฉีดวีแพนด้าเข้าไปนะแค่สี่ครั้งนะคะ ดูฝักใหญ่มากเลยค่ะ ครั้งที่หนึ่งต้นเริ่ม ต้นไม่สวยไม่งามพอฉีดเข้าไปต้นเริ่มใหญ่เริ่มงามเริ่มเสมอ จากต้นเล็กมั่งใหญ่มั่งก็กลายเป็นต้นใหญ่เสมอกันหมดพอฉีดครั้งที่สอง งามเสมอเริ่มออกดอกหัว ต้นใหญ่แบนพอครั้งที่สาม เป็นแอแล้วก็ฉีดเป็นน้ำนม เป็นแอแล้วพอมีเริ่มไม่มีเม็ดมีน้ำนมก็ฉีดวีแพนด้าของเราไปอีกครั้งดูฝักสิคะฝักใหญ่ฝักโตฝักเสมอ กันทุกฝักเลยค่ะ ฉีดวีแพนด้าของเราเข้าไปนี่ยังไม่ได้ค้าวเม็ดนะไปดูอีแปลงที่ค้าวเม็ดใหญ่กว่านี่อีก ต้นใหญ่ต้นแบนกันนี่เลยแต่ฝักยังไม่ทันนั่นค่ะก็เลยให้ดูแปลงนี้ก่อนแค่หนาดฉีดแค่สามครั้งสี่ครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ได้ค้าวเม็ด แต่ว่าต้น จากต้นเล็กๆต้นใหญ่มั่งต้นไม่เสมอกันพอฉีดวีแพนด้าของเราเข้าไป ต้นใหญ่ต้นเสมอต้นงาม นี่พรุ่งนี้จะตัดแล้วนะคะดูหกสิบห้าวันหกสิบหกวันดูค่ะ ใหญ่ทุกฝักดูได้เลยค่ะวีแพนด้าของเรา ดูได้เลยค่ะกำไม่มิดเลยค่ะแต่ละฝักนะคะ ดูความใหญ่ของมันค่ะ ดูได้ทุกฝักกำไม่มิดทุกฝักเลยค่ะ ดูได้วีแพนด้าของเรานะคะฝากวีแพนด้าไว้ด้วยนะคะชาวเกษตรทุกท่าน ค่ะไม่ว่าจะเป็นแปลงข้าวโพดแปลงข้าวแปลงนาแปลงพริกหรือแปลงผักทุกแปลงค่ะดูฝักข้าวโพด ดูนะคะวีแพนด้าของเราดูฝักดูฝัก ทุกฝักเลยค่ะ ทุกฝักเลยค่ะดูได้ค่ะ กำไม่มิดนะคะหวัดดีนะคะฝากวีแพนด้าของเราด้วยนะคะ